สวัสดีครับ อู่ช่างตองครับผม วันนี้จะพามาดู หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ครับผม แก้วาล์วลอย Superflow เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าแก้ยังไง และแก้วาล์วที่เราไม่เหมือนที่อื่นยังไง อ่าหนึ่งก็คือของเราตั้งระยะวาล์วให้ทุกตัวครับ ระยะทุกตัวจะเท่ากันหมด แล้วคนจะถามว่าตั้งยังไงในเมื่อมันเป็นเหล็กที่ไม่มีเกลียวหรืออะไร มาดูนี่ครับ เราจะมีกระเดื่องวาล์วทุกระยะให้ดูให้ให้เลือกนะครับว่าตัวนี้ใช้ระยะไหน มีทุกจุด เดี๋ยวเรามาดูช่างรื้อนะครับเฮ้ยแก้วาล์วทำไมเหรอครับ อ่า หนึ่งจุดเก้า จะเป็นชุดวาล์วไฮดรอลิกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ remap หรือใส่กล่องในรอบสูงๆ มันจะทำให้วาล์วลอยได้ แล้วก็ระยะไหนควรแก้ใช่ไหมครับ <coughs> มันอยู่ที่ว่าเราใช้น้ำมันเครื่องยังไง ถ้าเกิดว่ารถเราใช้ไประยะหนึ่งสักหมื่นโลสองหมื่นโลก็ก็เริ่มแก้ได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันดำหรืออะไรมากไป กระเดื่องไฮดรอลิกข้างในมันจะตัน พอตันเสร็จปุ๊บตัวกระเดื่องอ่ะมันจะแข็ง พอแข็งเสร็จปุ๊บเวลาเราซัดรอบสูงๆอ่ะมันจะปิดไม่ทันวาล์วก็จะโหม่งลูก พอโหม่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะเกิดกระเดื่องหัก วาล์วหัก วาล์วคด พอคดเสร็จ วาล์วหักเสร็จลงหัวลูก ทีนี้แหละ บันเทิงครับผม อ่า เรามาดูช่างแกล้งก่อนนะครับมาดูนะครับ คันนี้วิ่งไปประมาณ สามหมื่น โล ถือว่ายังไม่ดำมาก คราบเขม่ายังไม่เกาะเยอะนะครับ แต่ก็แก้ไว้ก่อนเพราะว่าคันนี้มีเทอร์โบ ปาก สี่เอ็ด ตรงรุ่น เปิดรอบ ห้าพัน ก็แก้กันไว้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวาล์วตัวนี้ถือว่าไฮดรอลิกตัวนี้ถือว่าตายหรือยัง แข็งครับ กดไม่ลงเลยนะครับ ก็ถือว่าเสียแล้วนะครับ แบบนี้แข็งทุกตัวเลยอ่าอันนี้ อันนี้ยังใช้ได้อยู่ จะนิ่ม จะกดลงได้นิดนึง นี่ครับดูนะครับ จะนิ่ม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ติดตั้งชุดแก้ววาล์วลอย Superflow ครับของทางอู่นะครับ ของเราไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเราจะตั้งระยะวาล์วให้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวเรามาคอยดูนะครับว่า ตั้งยังไง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยระยะกลางๆก่อนนะครับ สามสิบจุดห้า ของผมนะครับ พอเราตึงมือเสร็จนะครับเราจะย้ำด้วยปอนด์นะครับ ปอนด์นี้ก็จะเป็นค่าสเปคโรงงานแน่นอนครับ ทำไมถึงต้องใช้ปอนด์เหรอครับ เพราะว่ามันเป็นประกับที่ มีภาระร่วมกันทั้งหมด เราเลยต้อง ขันด้วยปอนด์นะแล้วแต่แล้วแต่คนไม่เหมือนกัน ถ้าเราขันด้วยปอนด์นะครับน็อตทุกตัวก็จะมีแรงกดที่เท่ากัน ก็จะทำให้แคมหมุนลื่น คือแต่ละตัวก็จะไม่ล้างกัน ถ้าเกิดเราใช้แรงแรงแรงขันอย่างเดียวโดยที่เราไม่ ไม่ชั่งน้ำหนักแต่ละตัวนะ ก็ ก็จะทำให้อ่ะประกับสูบนี้กดมากกดน้อย อันนี้ก็มีผลนิดหน่อย แต่แต่ทางทางอู่เรา ทำเป็นสเปคอย่างนี้ครับ เพื่อผลดีต่อรถลูกค้า เราใช้ประแจปอนใช้ค่าปอนสเปคโรงงาน แน่นอน มันจะมีเรื่องของการสึกหรอของประกับแคมเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะ เอาโซ่ขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างจ๊อบครับ จ๊อบอยู่ไหนเนี่ย เร็วมาโซ่ขึ้น ที่ไม่ทำครับติดพุงครับผม เอื้อมแล้วหายใจไม่ออก
พุงใหญ่
อ้วนครับ ก็พยายามจะลดอยู่นะ แต่ยังลดไม่ไหว เขาบอกห้ามกินข้าวเย็นครับ ผมกินข้าวดึก <laughs> มุกมุกมุก นี่ นะครับดูช่างผู้เชี่ยวชาญครับ มากกว่าสิบปี มึงทำรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> นี่ครับดูดูวิธีการงัดครับ นี่กูจับไฟแล้วไฟดูดไม่เอานะ <laughs> เข้าไหม โอ้เข้าแล้วครับ แม่นในกระจับวางครับ ช่างจ็อบเราครับ ถ้าใครมาที่อู่จะรู้จักเขาดีครับ เฮ้ย ไม่ต้องห่วงครับ ถ้า ของเราเกิดผิดพลาดจากการประกอบเรามีการันตีหลังการติดตั้งให้สามเดือนครับ กระเดื่องหลุดกระเดื่องหัก เคลมฟรีครับ ครับ อันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทรถดู สตาร์ทเลย นะครับ ตอนนี้เรา สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ไม่มีรอยรั่ว แต่ว่า เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำเช็คดู อ่ะจ๊อบหยอดเลย แล้วก็เป่าด้วยนะ เดี๋ยวสนิมลง <laughs> มีรั่วไหม อ่าไม่ไม่มีไม่มีรั่วขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าจบ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดเป่าน้ำออกนะครับ จะได้ไม่มีคราบสนิมตกค้าง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการแก้วาล์ว สองพันยี่สิบ คันนี้ ก็เพื่อนๆอยากรู้ว่าแก้วาล์วลอยราคาเท่าไหร่ก็ หนึ่งจุดเก้า New Shape จะอยู่ สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมตั้งระยะให้ทุกตัว แล้วก็ถ้าเป็น Revo จะอยู่ หกพันห้าร้อย บาท Revo หรือยากกว่าเยอะ ครับ แล้วก็ทางเราก็จะมีประกันให้ สาม เดือน กระเดื่องหัก กระเดื่องหลุด ถ้าเกิดจากการประกอบของเราครับ เรายินดีรับผิดชอบทุกอย่าง แต่ไม่เกี่ยวกับ New Shape สายพานรูดนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน <laughs> ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามามาติดตั้งที่อู่คือเรามีประกันหลังการขายให้แน่นอนครับ ลูกค้าเสียเงินคุ้มค่าครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของทางอู่ช่างตองครับ แล้วก็ตัวผมเองด้วยก็นะเขินๆหน่อย ผิดพลาดอะไรก็ค่อยๆปรับปรุงกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ มาดูครับ ลองดูจอดออกบ้าง สองพันยี่สิบ
จอดตรงไหนวะ เอาเลยเลย
เอาเลยไงเปียครับผมนึกว่าอยู่ในสนามครับ เอาเกียร์ห้าแล้วครับ โอ้ยเนี่ยดูเกียร์นี่คัดเดิมมะเนี่ย อ่าอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอย่างมันอ่ะอ่าเอ้ยห้าแล้วไง
เอาหกเป้าเอาหกเป้า
ฮะอ่าหกข้อหกแค่สองร้อยอ่ะเริ่มลื่นแล้ว ดูสี่สิบครับผม รถมีแค่เทอร์โบ remap เนี่ย อย่างมันน่ะ อ่า
โอ้โห
เจอลูกค้าผม
เอาของของเต็มทางรถเลย
ไปแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้มันด้วย คลิปแรกนะ เป็นกำลังใจให้มันหน่อย
<laughs> งงกันดิเอาเลยไงเปียครับผมนึกว่าอยู่ในสนามครับ เอาเกียร์ห้าแล้วครับ โอ้ยเนี่ยดูเกียร์นี่คัดเดิมมะเนี่ย อ่าอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย อย่างมันอ่ะ เฮ้ยห้าแล้วไง
เอาหกเปล่าเอาหกเปล่า
ฮะ หกร่วงเอาหกแค่สองร้อยอ่ะเริ่มลื่นแล้ว บูทสี่สิบครับผม รถมีแค่เทอร์โบที่แบบ